แบบฝึกหัด 3.4 หน้า 101 นะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะจากข้อมูลที่กำหนด ข้อที่ 1 ค่ะ เป็นยอดขายรถยนต์ทุกประเภท 5 อันดับแรก ประจำปีพ.ศ. 2560 มียี่ห้อรถยนต์ และจำนวนหน่วยเป็นคันนะคะ ยี่ห้อโตโยต้านะคะ ขายได้ 239,551 คัน ยี่ห้ออีซูซุขายได้ 160,570 คัน ยี่ห้อฮอนด้าขายได้ 127,768 คัน ยี่ห้อมิตซูบิชิขายได้ 69,737 คัน ยี่ห้อนิสสันขายได้ 59,707 คัน ให้นักเรียนเขียนเป็นแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะนะคะ ข้างบนนะคะก็จะเป็นชื่อของแผนภูมินะคะ เป็นยอดขายรถยนต์ทุกประเภท 5 อันดับแรก ประจำปีพ.ศ. 2560 เส้นในแนวนอนนะคะ เป็นยี่ห้อรถยนต์ มีโตโยต้า อีซูซุ ฮอนด้า มิตซูบิชิ นิสสัน ส่วนเส้นในแนวตั้งนะคะ เป็นจำนวนรถหน่วยเป็นคัน โดยเริ่มที่ 0 นะคะ และย่นระยะนะคะ เริ่มเป็น 50,000 90,000 130,000 170,000 210,000 250,000 ยี่ห้อโตโยต้านะคะ ขายรถได้ทั้งหมด 239,551 คัน ก็จะได้เป็นรูปแท่งสีฟ้านี้นะคะ ต่อไปนะคะ ยี่ห้ออีซูซุนะคะ ขายได้ 160,570 คัน ยี่ห้อฮอนด้านะคะ ขายได้ 127,768 คัน ยี่ห้อมิตซูบิชินะคะ ขายได้ 69,737 คัน และยี่ห้อนิสสันนะคะ ขายได้ 59,707 คัน เราก็จะได้แผนภูมิแท่งออกมาเป็นแบบนี้นะคะ